คลิปนี้พาน้องเต่ามากินขนมปูไทยกันนะครับ เอา นี่อาหารอยู่ตรงนี้ เป็นใบมัลเบอร์รี่กับลูกมัลเบอร์รี่นะครับ แต่แนะนำว่าอย่าเอาลูกที่มันดำมากนะครับ มันจะสุกแล้วมันจะมีความหวานเยอะเกินไป เอาลูกที่สีแดงๆอย่างเงี้ยครับ มีแดงมาก มีรสชาติเปรี้ยวๆ อันนี้ก็สามทหารเสือเรานะครับ กาเมล่า ก็อดซิลล่า คิดถึง น้องตัวนี้คือตัวที่โดนสุนัขกัดนะครับ มันมีกระรอยรอยกระดองแปลกๆตรงนี้ สูตรผมก็จำจากพวกพี่ๆเข้ามาแล้วก็มาดัดแปลงเอานะครับ ก็คือช่วงบ่ายๆจะให้ทานเป็นผลไม้ ตอนเช้าจะให้กินเป็นหัวอาหาร ก็จะมีหญ้าผสมด้วยนะครับเนี่ยครับหญ้าครับ เดี๋ยวจะประกัดมือให้อย่างละโอ้ย นี่ครับนี่ครับหญ้า กำหญ้ามาใส่เดี๋ยวเขาก็จะเลือกทานของเขาจะชอบแบบไหนก็เลือกทานอย่างนั้นนะครับ อันนี้เราก็จะมาล้างน้ำก่อนนะครับ ล้างน้ำแล้วก็มาซอยเนี่ย ผมเอากรรไกรตัดนะครับ แล้วแต่สะดวกจะบี้จะอะไรก็ได้นะครับ ก็คือ แต่เดี๋ยวพอน้องเขากินอิ่มแล้วเราควรจะเก็บออกนะครับ เดี๋ยวความชื้นมันจะอยู่ใน บริเวณที่เลี้ยงของเขาเพราะตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรเต็มที่ก็ยังอยู่ในวงอยู่ ในวงบ่อปูนซีเมนต์ประมาณ 1 เมตรครับ บางตัวก็จะชอบกินใบมากกว่า บางตัวก็จะชอบกินอันนี้ก็ชอบกินใบ แต่บางตัวก็จะชอบกินเป็นพวกผลมัลเบอรี่แล้วแต่ครับ แล้วแต่ว่าวันนี้อยากกินอะไร เฮ้ยมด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 โอ้มดมดอันนี้ไม่เป็นไร แล้วดูตัวนี้ครับเก๋ามากเลย คาเมล่า จะไปกินอะไรปูไทยมันอยู่ทางนี้ คิดถึงอยู่นี่เอา นี่เอา เออไหมกินละ แต่คิดถึงจะชอบกินใบเขียวๆมากกว่า สังเกตนะครับคิดถึงคิดถึง เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันคิดถึง ดูด้านข้างครับ นี่เขินเลยล่ะนานลุมมาแล้ว เห็นกล้องแล้วลุมเข้ามาเลย คิดถึงไม่กล้าแล้วออกไปหน่อยนึง โอ้โห ดูสิ เอาแบ่งให้พี่เขาหน่อยเอา เอาเลยกินตามสบาย จะแย่งกันเฮ็ดหยัง ก็จะมีที่ให้เขาหลบร่ม แค่นั้น ถ้าเขาร้อนเขาก็หลบ ถ้าเขาอยากตากแดดเขาก็ออกมา เพราะจริงๆแล้วเขาเป็น มาจากประเทศที่เป็นทะเลทรายนะครับ นี่ครับ คาเมล่าใส่แล้วเมื่อกี้เขินหน่อย แต่สองตัวนี้เขาเป็นอะไรกันไม่รู้เขาอยากปะทะแน่เลย ผมว่าเขาต้องเป็นเพศเดียวกันแน่เลย ไม่ตัวเมียก็ตัวผู้เพศเดียวกันนะสองตัวนี้ แต่ตอนนี้เรายังดูเพศไม่รู้เรื่องนะครับ ต้องให้อายุสัก 3 ขวบก่อนนะครับ กินใหญ่เลย อ่านมีเหยียบขากันด้วย โอ้ย อย่างนี้ ต้องคอยแยกเสมอ พอดีว่าวันนี้ขี้เกียจครับ ไม่ได้แยกภาชนะครับ ก็เลยใส่ถุงภูไทยไปเลย ผมอันนี้ใช้แล้วก็จะทิ้งไปเลย เป็นถุงขนม ตัวไหนอิ่มแล้วนี่ก็ครับ อย่างเนี้ยครับ แกไม่ได้อิ่มแล้วก็จะเดินไปหาที่นอนแล้ว อิ่มแล้ว วันนี้อิ่มเนาะ กินน้อยกันไปหรือเปล่าเนี่ย แต่สองคนนี้ยังไม่อิ่มนะครับ สองคนนี้ยังไม่อิ่ม เอากลับมากินเงี้ย กินต่อดีกว่า ไม่อิ่มดีกว่า เอาเริ่มงง แล้วไปขี่เขาทำไมเนี่ย โอ้ย คิดถึงชอบไปขี่เขาตัวใหญ่ เห็นตัวใหญ่นะเก๋าไง เนี่ยเต็มเลยเนี่ย เนี่ยที่จะให้กินเนี่ยเต็มเลยเนี่ย ไปแล้ว คิดถึงไปแล้ว โอเค ฉะนั้นก็จะล่วงเลยมาหลายนาทีแล้ว ไปคิดถึงสวัสดีท่านผู้ชมก่อน สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็ไปไม่สนใจ อิ่มแล้วฉันก็ไป โอเคครับ บ๊ายบาย ปิดคลิป